ปกติแล้วอะไรที่เราเอาเข้าร่างกายแล้วทำ3สิ่งนี้นะคะ 1. ทำลายตับ ทำลายจุลินทรีย์ในลำไส้ ไม่สนับสนุนสมอง ถ้าสิ่งที่เรากินทำ3อย่างนี้ เราจะเรียกมันว่าอาหาร หรือเราจะเรียกมันว่ายาพิษคะ ถ้ายกตัวอย่างอันนึงให้เห็นชัดเจนเลย สิ่งหนึ่งที่เราดื่มเข้าไปแล้วทำ3สิ่งนี้ชัดเจนเลยคือแอลกอฮอล์ค่ะ ทำลายตับ ทำลายจุลินทรีย์ลำไส้ แล้วก็ไม่ support สมอง นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเราเรียกแอลกอฮอล์ว่ายาพิษถ้าเราดื่มเยอะเกินไปเทคเช่นเดียวกันค่ะ น้ำตาลทำ3สิ่งนี้ถ้าคุณกินมันเยอะเกินไปคือทำลายตับ ทำลายจุลินทรีย์ลำไส้ และก็ไม่ support สมองด้วย ดังนั้นถ้าคุณกินน้ำตาลเยอะเกินไป แล้วทำ3สิ่งนี้กับร่างกายคุณ เราควรจะเรียกน้ำตาลว่าเป็นอาหารหรือว่าเป็นยาพิษกันแน่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราพูดว่าน้ำตาลคือยาพิษค่ะ